ขณะที่ปิดท้ายกันในช่วงนี้ เมื่อวานนี้สักสี่ทุ่มที่เวทีประทุมวันนะครับก็มีการนำคุณณัฐพลทีพสุวรรณและคุณทยาทีพสุวรรณ สองสามีภรรยาซึ่งเป็นแกนนำกปปสขึ้นบนเวที ทั้งคู่นั้นอยู่ในเหตุการณ์ซึ่งมีการถ่ายคลิปวิดีโอการเป่านกหวีดใส่คุณหญิงพจมานดามาพงศ์อดีตภรรยาพันตำรวจโททักษิณ ที่ห้างเอ็มโพเรียมเนี่ยนะครับนี่เป็นภาพจากคลิปนะครับ คุณทยานะครับแกนนำกปปสเล่านาทีเป่านกหวีดเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ
บอกว่าเสร็จภารกิจยื่นหนังสือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสร็จก็เดินทางมาทำธุระที่ห้างสรรพสินค้าเอ็มโพเรียมมาพบกับคุณหญิงพจมานสวมแว่นดำอยู่ในร้านเสื้อผ้าเมื่อออกจากร้านตัวคุณทยากับคุณณัฐพลพร้อมกับกลุ่มต่อต้านรัฐบาลอีกจำนวนหนึ่งก็เลยพากันเป่านกหวีดใส่คุณหญิงพจมานตามเป่านกหวีดตั้งแต่ร้านเสื้อผ้าลงบันไดเลื่อนไปจนถึงที่จอดรถโดยคุณทยาเล่าว่าคุณหญิงพจมานพร้อมกับผู้ติดตามก็รีบขึ้นรถส่วนตัวออกไปนะคะ
คุณณัฐพลทีพสุวรรณนะครับ
ก็เล่าบอกว่าที่ตัดสินใจเป่านกหวีดใส่คุณหญิงพจมานบอกว่าเพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้คุณหญิงพจมานนั้นส่งสัญญาณไปยังพันตำรวจโททักษิณชินวัตรให้หยุดการเคลื่อนไหวที่ทำร้ายประเทศไทยได้แล้วเนื่องจากคุณณัฐพลบอกว่าคุณหญิงพจมานเป็นบุคคลหนึ่งที่สามารถสื่อสารได้และพันตำรวจโททักษิณจะรับฟัง
นี่เป็นเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งเมื่อวานนี้นะครับช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อ เจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ครับ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินและแร่ธาตุแบนเนอร์พลัส สบู่เบนเนต ซี แอนด์ อี ศูนย์รักษาตาศูนย์เลสิกท็อปเจริญ พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือ